สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ 28 มีนาคม 2565 นะคะ พี่น้องก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะ พี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ วันนี้เราไปดูวันที่ 27 มีนาก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ 27 มีนานะคะ พี่น้องคู่ด้านบนมาคู่เดียวนะคะ 0880 นะคะ พี่น้องแต่ว่าตัวเด่นรวมมาเก็บทุกรอบนะคะ เด่นตัวเด่นเข้าทุกรอบนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะจะให้ 2 และ 1 ค่ะพี่น้องคะบนมา 3 1 4 นะคะ ล่าง 5 2 นะคะ เข้า 2 กับเข้า 1 เนาะพี่น้องเนาะเด่นปกติจะให้ 8 และ 7 นะคะ บนมา 9 6 7 ล่าง 6 4 พี่น้อง 9 6 7 นะคะ ถ้าใครจับได้ก็น่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะ เด่นปกตินะคะให้ 7 และ 6 นะคะ บนมา 9 6 5 ล่าง 8 0 นะคะ 9 6 5 ค่ะพี่น้องคะเข้าคู่ 8008 นะคะ เด่น VP จะให้ 6 และ 5 นะคะ มา 5 นะคะ บนมา 5 7 4 ล่าง 5 3 นะคะ พี่น้อง ถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคู่ด้านบนเข้าคู่เดียวนะคะสำหรับวันที่ 27 มีนานะคะ ค่ะมาต่อวันที่ 28 มีนาคมค่ะ โอ้พี่น้องขออนุญาตด้วยค่ะ ขยับไฟนะคะ วันที่ 28 มีนานะคะ พี่น้องใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ 27 มีนามาคำนวณนะคะ 4 ตัวบนค่ะ ปกติพิเศษ VIP นะคะ ปกติ 0965 นะคะ พิเศษ 7967 นะคะ VIP 1574 นะคะ พี่น้อง 9บวก6บวก5บวก7บวก9บวก6บวก7บวก1บวก5บวก7บวก4นะคะ ได้ 66 พี่น้องค่ะ66ลบ1เหลือ 65 นะคะ บวก 1 ได้ 67 นะคะ พี่น้องใจจะจับ 2 ตัวนะคะ 51ถึง59 นะคะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 61ถึง69 ค่ะ 61 62 63 64 65 66 67 68 69 นะคะ พี่น้อง 71ถึง79 นะคะ 71 72 73 74 75 76 77 78 79 นะคะ 51ถึง59 นะคะ พี่น้องใจมาขา2เนาะค่ะเนาะ 52 54 56นะคะ58แล้วก็59นะคะ6นะคะพี่น้อง61ค่ะ62 63 66นะคะพี่น้อง67 69แล้วก็68นะคะ71ถึง79ค่ะ71ค่ะพี่น้อง72นะคะ74 75 76 67นะคะพี่น้อง77 78 79นะคะวันนี้ขออนุญาตเน้น7นะคะพี่น้องคะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่7และ6ค่ะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะเด่นพิเศษนะคะอยู่ที่1และ0เด่นปกตินะคะอยู่ที่9และ8ค่ะ เด่น VIP นะคะอยู่ที่5และ4ค่ะพี่น้อง เด่นรวมนะคะอยู่ที่4และ7นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะ7จับกับอะไรได้บ้างนะคะ71 79 78 75 74นะคะจับได้หมดนะคะ64 67 68 69 61 60จับได้หมดนะคะพี่น้องคะ แล้วแต่ชอบนะคะชอบตัวไหน เลือกได้เลยนะคะพี่น้อง คนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ดวงคนเราก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องใจก็เป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆหมานๆค่ะพี่น้องคะ มีสติในการตัดสินใจทุกครั้งนะคะปัจจัยเป็นของท่านเองนะคะพี่น้องคะค่ะสวัสดีค่ะ